บทที่สิบเจ็ด หวั่นไหว แม้จะพยายามซ่อนดวงตาที่บอบช้ำเอาไว้ด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย แต่จนแล้วจนรอด ไหมฟ้าก็ไม่สามารถปิดบังเขาได้ นคินดึงร่างของหญิงสาวเข้ามากอดไว้แนบอก แล้วนั่งลงตรงขอบเตียง เป็นอะไร ทำไมหน้าซีดซีด ไหมไม่ได้เป็นอะไรค่ะพี่คิน หญิงสาวขืนตัวออกห่าง บังคับให้สายตามองต่ำ เพื่อที่จะไม่ให้เขาสังเกตเห็นความผิดปกติบนใบหน้าของตัวเอง ทำไมต้องหลบตาพี่ด้วย เขาพยายามดันปลายคางของไหมฟ้าขึ้น ไหมไม่เป็นไรจริงๆค่ะพี่คิน พูดแล้วก็ดันมือของเขาออก ก็ได้ ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร ว่าแต่รู้เรื่องแล้วใช่ไหม เขาถามแล้วเว้นจังหวะรอ เรื่องอะไรคะ ก็เรื่องมันของพี่กับคุณอิงไง ไหมรู้แล้วใช่ไหม เพียงคำพูดนี้ออกมาจากปากของเขา ไหมฟ้าก็เจ็บปวดไปทั้งทรวง ค่ะ ไหมรู้แล้ว ฉีกยิ้มหวานยามเงยหน้าขึ้นมองเขา แต่เมื่อก้มหน้าลงดูพื้น รอยยิ้มก็พลันหุบลง แล้วไหมคิดยังไงกับเรื่องนี้ จำเป็นต้องถามไหมฟ้าด้วยหรือ นคินรู้อยู่เต็มอกว่าไม่จำเป็น แต่เขาก็ยังเอ่ยถามออกไป ความคิดของไหมมันไม่มีผลอะไรนี่คะ พี่คินอย่าถามไหมเลยค่ะ ไหมฟ้าบอกเสียงเรียบ ใช่ มันก็จริง เขามองหน้าเศร้าๆของไหมฟ้า ถ้าอะไรบางอย่างมีความชัดเจน มันอาจจะง่ายกว่านี้หรือเปล่า หรือว่ายุ่งยากขึ้นกว่าเดิม ไหม เรียกแล้วก็มองหน้าหญิงสาวด้วยแววตาที่อ่อนโยน คะ ไหมฟ้าขานรับเบาๆ คืนนี้พี่ไม่มีอารมณ์ ค่ะ หญิงสาวตอบรับอย่างว่าง่าย ไม่แปลกที่เขาจะรู้สึกเฉยชา ในวันที่ประกาศมั่นหมายกับคนรัก ไหมฟ้าลุกขึ้นจากเตียงนอน แต่ก็ถูกเขารั้งข้อมือเอาไว้ พี่ไม่ได้ไล่ไหม ค่ะ ไหมรู้ ไหมแค่จะกลับห้องของตัวเอง พี่ไม่ให้กลับ เขาดึงแขนของหญิงสาวให้ล้มลงบนที่นอน แล้วทาบร่างกอดเอาไว้แน่น เสียงหัวใจของนคินเต้นแรงพอๆกับหัวใจของไหมฟ้า ถ้าเขาไม่บอกว่ามั่น เธอก็คงไม่หวั่นไหวเหมือนเช่นตอนนี้ มันก็แค่อารมณ์พาไป ไหมฟ้าพยายามปลอบตัวเอง ให้ไหมกลับเถอะค่ะพี่คิน หญิงสาวอ้อนวอนเขาเสียงเครือ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เธออ่อนหวานต่อเขาแบบนี้ พี่ไม่ให้กลับ นคินจูบหน้าผากมนและกอดร่างของไหมฟ้า รัดแน่นกว่าเดิม พี่คิน ไหมว่าเราควรหยุดเรื่องนี้กันนะคะ มองเขาอย่างขอร้องประกอบคำพูด นคินจ้องหน้าคนในอ้อมกอดนิ่ง หยุด ค่ะ เรื่องที่เรากำลังทำอยู่นี้ หมายว่ามันไม่แฟร์กับคุณอิงเธอเลย เราควรจะหยุดนะคะพี่คิน นคินเข้าใจในสิ่งที่ไหมฟ้าต้องการบอก แต่คำว่าหยุดมันช่างทรมานจิตใจเขา ไหม ไหมไม่อยากทำร้ายจิตใจลูกผู้หญิงด้วยกัน คุณอิงเธอตัดสินใจมั่นกับพี่คินแล้ว พี่คินก็สมควรที่จะให้เกียรติเธอ ไหมฟ้าชิงพูดก่อนเขา ด่าพี่อยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ไหมกำลังใช้เหตุผลที่มี และถูกต้องที่สุดสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าพี่ เห็นแก่ตัว แทรกขึ้นทั้งที่เขายังพูดไม่จบ ว่าไงนะ พี่คินคงไม่อยากให้ใครว่าพี่คินแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้างั้นก็ต้องเลิกยุ่งกับไหมและเป็นคนรักที่ดีของคุณอิงจะดีกว่า พูดแบบนี้แสดงว่าไม่แคร์พี่เลยใช่ไหม หงุดหงิดเล็กๆที่ได้ยินไหมฟ้าเอ่ยคำพูดเหล่านี้ออกมา พี่คินพูดเหมือนไม่รู้ว่าระหว่างเรา มันคืออะไร ถามแล้วหยุดมองหน้าเขา นคินส่ายหน้าไปมาอย่างช้าๆ ไม่ พี่ไม่รู้ อย่าปัดความรับผิดชอบสิคะ พี่คินก็แค่ทำเหมือนๆกับผู้หญิงทุกคนที่ผ่านมา สัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จบกันไป ยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ แต่ไหมฟ้าก็จำต้องเอ่ยมันออกมา ดีกว่าจะทำร้ายจิตใจลูกผู้หญิงด้วยกัน ปากดีนักนะเรา ไม่เจ็บหรือไงที่พูดแบบนี้ ฝ่ามือหนาทั้งรูปทั้งปลอบ ไหมฟ้าจะกล้าตอบหรือว่าเธอเจ็บเจียนตาย หญิงสาวกำอกเสื้อของเขาเอาไว้แน่น ซุกหน้าลงหาอกอุ่นอย่างโหยหาที่พึ่ง ไหมไม่เจ็บ พูดจบก็กัดปากแน่นจนแทบห่อเลือด ไม่เจ็บ แต่นั่งร้องไห้อยู่กับสายยางเกือบครึ่งชั่วโมงนี่นะ พี่คิน ไหมฟ้ารีบเงยหน้ามองเขาด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบเลี่ยงไปมองแผงอกของเขาแทน เขาเห็น เขารู้ ไม่ต้องมาหลบตาเลยไหม พี่รู้นะว่าไหมคิดอะไรอยู่ ไหมไม่ได้คิดอะไรจริงๆค่ะพี่คิน แน่ใจนะ แน่ใจค่ะ งั้นมองตาพี่ เขาพูดเหมือนบังคับ ไหมฟ้าบังคับตัวเองให้เป็นปกติที่สุด มองสบสายตาเขาไม่ยอมหลบ เขาเคยบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง และตอนนี้เธอจะสวมบทบาทนั้นอีกครั้ง ฮ่า เป็นนคินที่ต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไหมฟ้าดื้อและรั้นไม่เคยเปลี่ยน เจเด็กไหมฟ้านี่มามีอิทธิพลในชีวิตของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตอนนั้นป้าไพลินไปบอกอะไรไหม ถึงได้ร้องไห้อย่างนั้น เขาถามต่อ คุณป้าบอกว่าหมาที่ไหมชอบเอาข้าวไปให้ มันตายแล้ว ปลดคำโตออกไปแล้วหลุบตามองต่ำ ไหมฟ้า เขาแทบจะบีบคอคนโกหก ไหมพูดจริงๆนะคะ มันชื่อเจ้าน้ำดี เป็นหมาจรจัดที่ชอบมานอนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงรั้วข้างๆบ้าน ไหมฟ้ายังสร้างนิทานโกหกต่อไปเป็นตุเป็นตะ ก็ได้ หมาก็หมา นคินแทบจะกัดฟันพูดคำนี้ออกมา คนที่กำลังห่อเหี่ยวอยู่ถึงกับกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ หลอกด่าพี่จนได้นะไหม ร้ายจริงๆ ไหมก็แค่เด็กไม่ประสาอะไร มีหรือจะกล้าไปหลอกด่าพี่คิน ช่างยอกย้อนนักนะเรา เขาหยิกแก้มทั้งสองข้างของแม่สาวช่างต่อปากต่อคำอย่างมันเคี้ยว โอ๊ยเจ็บนะคะ ไหมฟ้าแกล้งโอดโอยเสียงดัง นคินจึงรีบปล่อยมือออกและหอมแก้มฟอดใหญ่เป็นการขอโทษ นับวันไหมก็ยิ่งน่ารักขึ้นรู้ตัวไหม ล่ะคะไม่เห็นจะรู้เลย พี่ก็กำลังบอกอยู่นี่ไง เขาก้มหน้าหอมแก้มไหมฟ้าอีกหลายรอบ ถึงไหมจะน่ารักยังไงพี่คินก็รักไหมไม่ได้ใช่ไหมคะ พูดออกไปโดยไม่ทันคิด แต่กลับไปสะกิดต่อมอ่อนไหวของทั้งคู่อย่างจัง ดวงตาสองคู่สบกันอย่างมีความหมาย วันเวลาในอดีตที่ผ่านมา นคินไม่เคยมองไหมฟ้าลึกซึ้งแบบนี้เลย เช่นเดียวกับหญิงสาวที่ไม่เคยมีจิตเสน่หาต่อบุตรชายของบ้านทยารัย พี่คงเป็นคนแก่ที่โชคร้ายที่สุด ที่รักเด็กสาวที่ทั้งสวยและน่ารักอย่างไหมไม่ได้ จ้องตากันแล้วพูดแบบนี้ จะไม่ให้คนฟังรู้สึกได้อย่างไร พี่คินไม่ได้แก่สักหน่อย มีแย้งกลับเล็กๆ อายุมากกว่าไหมตั้งสิบสองปี ยังเรียกว่าไม่แก่อีกเหรอ ไม่ค่ะ พี่คินออกจะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว พี่คินดูดีเสมอในสายตาของไหม ไหมฟ้ายกฝ่ามือของตนขึ้นประคองใบหน้าของเขาเอาไว้ หน้าพี่มีอะไรเหรอ เขาถามเพราะเห็นเธอจ้องหน้าแล้วอมยิ้มไม่พูดไม่จา หากเป็นเมื่อก่อน ไหมหลับตาแล้วก็ยังนึกหน้าพี่คินไม่ออกด้วยซ้ำ ก็คงใช่ เราเดินสวนกันไปสวนกันมา แต่ไม่เคยมองหน้าสบตากันจริงจังสักที นคินยกยิ้มมุมปากเมื่อนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ระหว่างเขากับไหมฟ้า พี่คินคงเห็นไหมเป็นเด็กเลยไม่อยากยุ่ง ใช่ เด็กน้อยปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมซะด้วย ว่าแต่ตอนนี้ล่ะ หน้าของพี่เป็นยังไง ตอนนี้เหรอคะ ยิ้มอย่างมีความหมายซ่อนอยู่ในใจ ยิ้มแบบนี้หมายความว่าไง เขามองหน้าคนยิ้มเจ้าเล่ห์นิดๆ ลึกลับหน่อยๆ ไหมฟ้าระบายรอยยิ้มกว้างเต็มใบหน้าก่อนจะบอก ต่อให้หลับตาลงกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ไหมก็จำได้เสมอ มือทั้งสองข้างทำท่าจะลดลงจากใบหน้าของเขา แต่ก็ถูกนคินรวบเอาไว้ทั้งสองข้าง เขายกมือน้อยทั้งคู่ขึ้นจุมพิต พี่เองก็เหมือนกัน จำหน้าไหมได้จนขึ้นใจเลยล่ะ โน้มหน้าเข้าไปหอมแก้มอีกคนเบาๆ จำแก้มหอมๆนี่ได้ ปลายนิ้วเกลี่ยริมฝีปากไปมา จากนั้นก็แนบจูบเข้าหาช้าๆ จูบที่ดูดดื่มและอ่อนหวาน ไหมฟ้าจูบตอบเขาด้วยอารมณ์หวาน ลมหายใจของผู้ชายที่ชื่อนคิน เธอเองก็จำได้ไม่มีวันลืม จูบนี่พี่ก็จำได้ แม้จะหลับตาพี่ก็จำได้ ไหมฟ้าลืมตามองเขาก็พบว่านคินหลับตาจูบเธอจริงๆ หญิงสาวเป็นฝ่ายจับมือใหญ่ของเขาบ้าง ลูบฝ่ามือเล็กของตัวเองบนหลังมือของเขาเบาๆ ไหมก็แค่ผ่านมา คำพูดนี้น่าใจหายยิ่ง สำหรับคนที่เพิ่งเปิดเผยสิ่งที่ควรจดจำของกันและกัน นคินมองหน้าคนพูดด้วยความตื้นตัน ผ่านมาเพื่อที่จะผ่านไป แต่พี่จะไม่ลืมไหม เขาบอกราวกับให้คำสัญญากับหญิงสาว ไหมฟ้ายิ้มบางๆตรงมุมปาก มองหน้าเขาอีกครั้งอย่างตัดใจ อีกหนึ่งเดือนพี่คินจะมั่นแล้ว ไหมก็จะหมดหน้าที่ตรงนี้ แล้วพี่จะทำยังไง คำถามเหมือนตัดพ้อ อย่าถามแบบนี้สิคะ ไหมไม่อยากฟัง ไหมจะลืมพี่ได้จริงๆเหรอ ไหมเพิ่งบอกว่าจำหน้าพี่ได้แม้แต่ตอนหลับตานะ อย่ายื้อไหมแล้วทำให้ผู้หญิงอีกคนเจ็บเลยค่ะ ไม่แมนเลยหากพี่คินทำแบบนั้น ต้องให้เด็กมาสอนผู้ใหญ่ นคินฟังแล้วให้ละอายใจอย่างบอกไม่ถูก แล้วพี่จะทำยังไงดีล่ะไหม เพราะว่ายังตัดไม่ขาดเลือกไม่ถูกจึงละล้าละลังอย่างนี้ หากเรารักกันมันก็คงดี แต่นี่ไม่ใช่ อะไรทำให้ไหมฟ้าพูดออกมา หญิงสาวได้แต่ตกใจกับคำพูดของตัวเอง แต่คนที่นิ่งเงียบไปนั่นต่างหากที่คิดมาก เขาคิดไม่ถึงว่าจะได้ยินจากปากของไหมฟ้า ไหมขอโทษค่ะพี่คิน ไหมก็แค่พูดเล่นๆอย่าถือสาเลยนะคะ รีบแก้ตัวเมื่อรู้ว่าพลั้งปากออกไป ความจริงไหมก็พูดถูก หากเรารักกันมันก็คงดีกว่านี้ นคินทวนคำพูดนี้ใหม่ มันแปลความหมายตรงๆอยู่ในตัวแล้ว เพราะว่าไหมฟ้าไม่ได้รักเขา และเขาก็ไม่ จริงหรือ เหมือนมีเสียงค้านอยู่ในใจลึกๆ เราควรนอนกันได้แล้วนะคะพี่คิน หากเลิกพูดเรื่องนี้กันก็คงจะดีไม่น้อย ไหมง่วงแล้วเหรอ เออ ความจริงก็ยัง หาวสักครั้งยังไม่มี วันนี้คุยกันแต่เรื่องที่ชวนให้หวั่นไหว คงจะหลับตาลงยากกว่าทุกวัน งั้นไปเดินเล่นตรงสนามหญ้าดีไหม เขาชวนเพราะอยากหาช่วงเวลาดีๆ คิดอะไรสักหน่อยสำหรับเรื่องนี้ ยุงจะไม่กัดเหรอคะ ไหมฟ้าเรียงอ้อมๆ ไหมใส่กางเกงนอนขายาว พี่ก็ใส่ขายาว ยุงมันฉลาดมันอาจจะกัดทะลุผ่านผ้าก็ได้ แล้วจะไปไหม เขาเน้นคำถามพร้อมกับจ้องตาเขม็ง คล้ายจะบอกว่าห้ามปฏิเสธเด็ดขาด ไปก็ไปค่ะ ในที่สุดก็ต้องจำยอม สองหนุ่มสาวที่กำลังจับมือกัน เดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้าน ไม่มีคำพูดมากนักสำหรับช่วงเวลาแบบนี้ มีเพียงความอบอุ่นจากฝ่ามือที่ส่งผ่านถึงกัน บางครั้งเขาก็โน้มหน้าของหญิงสาว เข้ามาหอมแก้มเบาๆ โอบกอดไว้แบบหลวมๆ จากนั้นก็พากันไปนั่งตรงม้านั่งริมสนามหญ้า ดาวในกรุงเทพไม่สวยเลย นคินแหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วเอ่ยออกมา แล้วดาวที่ไหนสวยล่ะคะพี่คิน ดาวที่อยู่ในใจของคนเราต่างหากที่สวย ดาวที่อยู่ในใจ น้ำเน่าจังเลยนะคะ บ่งบอกอายุของคนพูดเลย เธอแกล้งแซว พี่กำลังซึ้งๆอยู่นะไหม เขาหันมามองหน้าของหญิงสาว พร้อมกับย่นคิ้วใส่ ไหมก็ซึ้งค่ะ ซึ้งมาก สองคำสุดท้ายถูกเอ่ยเสียงยานคางเป็นพิเศษ หลอกกระทบว่าพี่แก่นี่นะซึ้งมาก ไม่ได้กระทบสักหน่อย ไหมฟ้าส่ายหน้าปฏิเสธ ก่อนจะถูกเขาดันศีรษะให้พิงไว้ตรงหัวไหล่เขา นคินโอบเอวของเธอเอาไว้ พร้อมก้มหน้าจูบผมของเธอเบาๆ เราอยู่ด้วยกันมาครึ่งปีแล้วสินะ เขานับช่วงเวลาที่ผ่านมา ค่ะ ครึ่งปีแล้ว พูดแล้วก็แหงนหน้ามองดาวที่ระยิบระยับบนท้องฟ้า เหมือนมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง เขาพูดขณะที่มองดาวตามเธอ ไหมฟ้าคิดตามคำพูดของเขา ใช่ เหมือนมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง ค่ะ แรกๆไหมก็รับไม่ค่อยได้ แต่นานวันเข้ามันก็ชินไปเอง ต้องยอมรับในความจริงข้อนี้ แค่ชินเองเหรอ คนถูกถามนิ่งไปเล็กน้อย นคินหวังจะได้ยินคำพูดไหนกันแน่ ค่ะ ตอบรับออกไปเบาๆ จากนั้นทั้งเขาและเธอก็เงียบด้วยกันทั้งคู่ สองร่างที่อิงซบกันอยู่บนม้านั่ง มีบทสนทนาเรื่องราวรอบตัวบ้างเล็กน้อย การคลอเคลียอย่างถึงเนื้อถึงตัวเกิดขึ้นบ้าง ทำให้คนยืนดูหลังผ้าม่าน นึกหนักใจครามครัน คุณแสงระวีเริ่มเห็นเขาความยุ่งยาก คนสองคนที่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกาย นานแรมเดือน ความผูกพันทางใจย่อมต้องมีบ้าง นี่เราประมาทเกินไปใช่ไหม ที่ป้อนปลาย่างเข้าปากแมว สองคนด้านล่างยังคงโอบกอดกันอย่างเงียบๆ นคินทั้งจูบทั้งหอมเป็นระยะ จนครึ่งชั่วโมงผ่านไป ทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะขึ้นห้อง เพื่อพักผ่อนในค่ำคืนนี้ อะไร คนที่เดินนำหน้าหันกลับมามองคนที่รั้งตัวเองเอาไว้ไม่ยอมเดิน พี่คินบอกว่าดาวที่สวยคือดาวที่อยู่ในใจของคนเราใช่ไหมคะ อ้าว ไงวกมาเรื่องดาวได้ละนี่ ไหมเห็นด้วยค่ะ หืม ดาวไม่ว่าจะมองที่นี่หรือมองที่ไหน จะหม่นมัวหรือถูกหมอกควันบดบัง หรือแจ่มจ้าอยู่บนยอดดอยแสนสวย ยังไงมันก็คือดาวอยู่นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะมันคือดาวที่อยู่ในใจเรา ไหมฟ้าแค่อยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเท่านั้น ไหมพูดซะซึ้งเลย ไหมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยค่ะ แล้วขึ้นห้องกันดีกว่า หญิงสาวดึงมือของเขาออก แล้วเดินนำหน้าขึ้นบ้านไป นคินทร์ยังรู้สึกงุนงงเล็กน้อยกับคำพูดเมื่อครู่ของหญิงสาว แต่เขาก็ยอมเดินตามเข้าบ้านไปแต่โดยดี